เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป หกสิบสอง จำนวนใด หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด จาก หกสิบสอง ลบหนึ่ง จะเหลือจำนวนใดนะคะ แล้วก็นำไปลบหนึ่ง จะเหลือ หกสิบ หกสิบ ลบหนึ่ง เหลือ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า ลบหนึ่ง เหลือ ห้าสิบแปด หกสิบสอง ลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ น้อยลงไปหนึ่ง จาก หกสิบสอง ลดลงไปหนึ่ง ก็เหลือ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ลบหนึ่ง เหลือ หกสิบ หกสิบ ลบหนึ่ง เหลือ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า ลบหนึ่ง เหลือ ห้าสิบแปด